สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันเทคนิคง่ายๆในการมัดดิ้นสีโดยการไม่ต้องยิงกาวร้อนค่ะ เพื่อนๆก็นำชิ้นงานทั้งสองชิ้นมาเลย ที่เห็นจะเป็นการทำเหรียญโปรยทานข้าวต้มมัดนะคะ เราก็นำกาวร้อนมายิงยึดติดตรงมุมกึ่งกลาง ไม่ต้องยิงเยอะจนเกินไปนะคะ จะทำให้ในส่วนของชิ้นงานของเราเลอะได้ดูไม่สวย หันฝั่งที่เราต้องการโชว์ออกด้านนอกค่ะ และอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็นำมาประกบกันจัดระยะมุมให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ จับให้กาวเย็นตัวก่อนค่อยปล่อยมือนะคะ และต่อไปค่ะ เราก็จะประกอบดิ้นหนึ่งฝั่ง จะเริ่มฝั่งขวาหรือซ้ายตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ ระยะการตัดความยาวของปลายดิ้นตามความเหมาะสม แต่ตามที่เห็นในคลิปจะตัดอยู่ที่ความยาว สิบเก้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็มัดไปถึงฝั่งในรูปแบบนี้ วิธีการมัดนะคะ เพื่อนๆอย่าดึงแน่นหรือว่าหลวมจนเกินไป เอาให้ได้พอน้ำหนักมือ จากนั้นก็มัดทบหนึ่งรอบค่ะ จะวางลงกับพื้นเวลาดึงหรือว่าจะยกมาดึงก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความถนัดเอาที่เราสะดวกมากที่สุด แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จับปลายทบมาอีกหนึ่งฝั่งในรูปแบบนี้ แล้วก็มัดอีกหนึ่งฝั่งเช่นเดียวกันค่ะ ถ้ามัดแน่นจนเกินไปชิ้นงานจะเสียรูปทรงได้นะคะ แต่ถ้ามัดหลวมตรงส่วนของมุมดิ้นที่เรามัดก็จะหลุดค่ะ เอาให้ได้น้ำหนักมือพอดี จากนั้นก็มัดปมค่ะ แล้วสอดตรงส่วนของปลายดิ้นมุมสุดท้ายนะคะ ทบไปแบบนี้แล้วก็สอดลอดเข้าไปตรงกึ่งกลาง จากนั้นจัดระยะมุมดิ้นนะคะ ให้ได้ตามระยะที่เราต้องการ แล้วก็ถ้าปลายดิ้นเหลือเยอะก็ตัดตกแต่งออกเพียงเล็กน้อยเพื่อความสวยงาม ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆในการมัดดิ้นสีให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ